What the dog doing?
What's up YouTube วันนี้ผมก็จะพาพวกคุณไปดูว่า งาน Valorant Masters Bangkok เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ
เดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังหาร้านเติม Valorant Point อยู่หรือเปล่า ขอแนะนำ Gastopup ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียง Riot Tag เท่านั้น ก็สามารถเติมได้แล้วครับทุกคน ถูกกว่าเติมเองแน่นอนและการันตีโดยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะผมก็ใครสนใจ add Line ไปเลยครับ Gastopup อย่าลืมตัว at ด้วยนะทุกคน คิดจะเติมเกมคิดถึง Gastopup ลิงก์อยู่ด้านล่างใน description แล้วไปดูคลิปกันเลย
ก็อย่างแรกครับ ชั้น G ด้านล่างนะครับ พอเราเข้ามาในห้าง M Sphere เนี่ยก็จะมีงานที่ชื่อว่า Night Market นั่นเองเนาะซึ่งเป็นแบบว่าบูธสำหรับคนที่ ไม่มีบัตรหรือว่า ยังไม่ได้ขึ้นไปดูก็แบบเป็นงานเล็กๆ งานเอาไว้ เข้าไปดูหน่อยว่า feel ของงานเนี่ยจะเป็นไงก็เดี๋ยวพาไปดูว่าในบูธเนี่ยหรือว่าในแถบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปดูกัน
What the dog doing?
เข้ามาในบูธนะครับผมของ Valorant Night Market เนี่ยก็จะมีโซนร้านเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูว่ามีร้านอะไรบ้างหรือว่าสามารถซื้ออะไรได้บ้างกันนั่นเองนะครับผมก็ไปดูกันดีกว่า อย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นร้านตัดผมอันนี้นี่เองนะครับอ่าเผื่อใครอยากตัดผมนะครับมีคนตัดผมอยู่ด้วยข้างใน ก็ barber shop นะครับ Thailand เรานะครับผมก็นี่นะครับ ก็จะมีช่างนะครับ นั่งตัดผมให้เรานะครับ snap and share ก็สามารถถ่ายรูปนะ แล้วก็ติดแฮชแท็กพวกนี้เพื่อรับของรางวัลฟรีได้เหมือนกันนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นบูธแรกนะครับ และข้างๆเนี่ย อันนี้เท่มาก นี่ คือเป็นแบบว่า signboard นะครับ ให้คนแบบว่าเขียนว่าเราเชียร์ทีมอะไรนะครับ หรือว่า ให้เราแบบเขียนว่าเรารู้สึกยังไงกับงานนี้เนาะ เท่เท่เท่อันนี้เท่ อันนี้เท่นะครับ แปลกๆมีคนเขียนอะไรแปลกๆด้วย เฮ้ยไอสัตว์ปิดเกมนะน้อง ครับตรงข้ามร้านตัดผมนะครับ ก็จะมีร้านทำ tattoo นั่นเองนะครับ ก็แบบว่า ไม่ได้เป็นสักจริง ๆ แต่มันสตักสักแบบสติกเกอร์อะเนาะคือ แบบที่เขาเอาไปแปะน้ำที่เราทำกันตอนเด็กๆอ่ะอ่า ก็จะเป็น แบบนั้นนั่นเองนะครับ ก็มีหลายลายให้เราเลือกนั่นเองนะผมก็สามารถไปเลือกกันได้นะครับ อันนี้ผมว่าที่เด็ดนะ ผมว่าที่เด็ด หงไทยครับหงไทย X Valorant นะผมมีทุกสีมีทุกแบบนะครับ ก็ใครสนใจอยากไปซื้อนะ ก็ มีจำนวนจำกัดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสักอันสองอันนะถ้าเขายังมีอยู่นะครับ อ่า ก็นี่นะครับ Valorant วี ห้านะครับหงไทยนะครับโคตรเท่โคตรเท่นะครับผมก็เหมือนจะมีหลายสีนะแล้วแต่ละสีเนี่ยก็มีความ rare ที่ต่างกันนะครับแบบว่า ก็จะเป็นสีฟ้าขาวเขียวเหลืองอะไรเงี้ยก็ลองไปดูนะครับ ใครได้สีไหนนะ ก็ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็โซนสำหรับถ่ายรูปนะครับผมตุกตุกด้านหลังนะครับ ก็หลายคนก็น่าเห็นเนาะมีสติกเกอร์ตุกตุกมี player นั่งตุกตุกนะครับแล้วก็มีนั่งมี milli ด้วยครับรูป milli นั่งตุกตุกเนี่ย นี่เลย ตุกตุกตรงนี้นะครับ นั่งกันเยอะนั่งกันเยอะนะผมก็มีคนเข้ามานั่งเรื่อยๆมีของกินนะผมโรตีชาชักบ้าขนมโตเกียว ม่านไทยทีนะผมมีเยอะเลยนะของกินนะเดี๋ยวผมพาไปดูเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไป ชั้นต่อไปดีกว่านะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยโนหนึ่งในการเปิด night market ครับก็มีกิจกรรมเปิด night market ในงานถ้าเปิดได้ได้ส่วนลดใช่ไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อของในงานก็มาดูกันนะครับว่าจะจะเปิดได้อะไรนั่นเองนะผม อุ้ย อ่าก็นี่นี่ครับเท่าที่ดูมาไม่เหมือนของคนอื่นนะเนี่ยก็ไปดูกันว่า อะไรมันน่ากินที่สุด โตเกียวแล้วกันนะครับผมครับ พอ อ่าขอบคุณมากครับ เมื่อกี้นะครับก็เป็นกิจกรรม Night Market ด้านล่างนั่นเองครับก็เรียบร้อยกับด้านล่างกันแล้วนะผมก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่า มีอะไรต่อด้านบนนั่นเองครับ Let's go ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ชั้นสี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเมื่อวานที่ทุกคนน่าจะเห็นว่าผมมี fan meet นั่นเองนะก็เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศ fan meet มาให้รับชมกันนิดหน่อยนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็พร้อมไป ทำ fan meet กันแล้วนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูรูปบนจอนี่คนแรกนะครับแล้วก็ต่อด้วยสาวๆและทารอนนะครับผมแล้วสุดท้ายก็ ทาริกนั่นเองนะครับก็ตื่นเต้นนะก็ทำ fan meet มาบ่อยอยู่นะ meet and greet แต่ว่าแบบ ไม่เคย ไม่รู้ว่า คนดูเยอะมากครับวันนี้นะก็เดี๋ยวพาไปดูนะว่า แชทของพวกเราจะเป็นยังไงครับน่ารักกันขนาดไหนนะครับ ไป ลุย แต่ตอนนี้เนี่ยที่นี่เขาจะเปลี่ยนตามเวลานะครับก็คือตอนช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นแฟนมีตนั่นเองเนาะแต่ว่าพอ เปลี่ยนมาเป็นช่วงการเริ่มการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นโซนที่แบบว่าให้ทุกคนที่ไม่มีบัตรเนี่ยสามารถมายืนดูนั่งดูด้วยกันได้นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็น หน้าตาของหน้างานนะครับผมอย่างแรกนะครับถ้าเราขึ้นมานะครับก็จะมี ของกินนะครับผมก็ใครหิว หรือว่าหิวน้ำหิวข้าวก็สามารถมาซื้อหน้างานได้ตรงนี้เลยนะก็มีป๊อปคอร์นมีน้ำ มีเยอะเลยมีอะไรบ้างไม่รู้ผมเพิ่งมานะผมก็ยังไม่เห็น มีของกินนะผมหรือว่าใครอยากแบบว่ามานั่งเล่นเกมระหว่างรอนะครับ ก็จะมีนะครับบูธจาก HyperX นั่นเองนะครับผมอ่า นะครับ ต้องมีหลายบูธนะก็บูธ HyperX นะผม บูธ Red Bull นะครับเราเห็น Red Bull มาสปอนงานนี้ทุกรอบแต่ตอนนี้ลองมากันเองได้นะครับก็มีให้เล่นกิจกรรมนะครับถ้าชนะได้ Red Bull นะ เฮียมีตู้เย็น Red Bull ด้วยแชทดูดิ อยู่ไหนวะนี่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  อยากได้สักอันตั้งใน stream ก็น่าจะเท่เหมือนกันนะครับอ้าวและสุดท้ายนี้ที่ผมว่าที่ทุกคนอยากได้นะครับก็คือ ฝั่ง merch นั่นเองนะผม Riot merch นะครับนี่นี่ hoodie เสื้อตุ๊กตาอะไรซื้อตรงนี้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็น่าไปต่อแถวนะเพราะว่าผมอยากได้ hoodie นะผมสีม่วง มีตุ๊กตาวิงตุ๊กตาวิงแมนผมมีละ hoodie ครับ hoodie Masters Bangkok พลาดไม่ได้นะผม ได้เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นไงบ้างอ่านี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนั่นเองนะครับผมในงาน นะครับเราดูคนเริ่มต่อแถวกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามีอะไรอีกนั่นเองนะผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในสนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วทุกคนดูดิ ยังไม่มีใครเข้ามานะครับวันนี้ Exclusive มาก ๆ เพราะว่าเข้ามา set co-stream นั่นเองนะครับ ดูดิ เชี่ยแต่ใหญ่มาก อลังมาก นี่ครับสนามอยู่ด้านหลังเรานะครับ โคตรเวอร์ครับทุกคนโคตรเวอร์ ก็ set co-stream ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวออกไปรอใช้เวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวกลับมาลุย stream กันนะครับผม ก็หวังว่าเจอกันใน Watch Party นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาพร้อมที่จะ co-stream แล้วนะครับผมนี่ข้างสนามนะครับคนมาก็เต็มเลยนะครับผมก็รอทุกคนมาครับ ประมาณอีกประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีนะครับ ก็จะเริ่มกันแล้วคือแบบใกล้มากทุกคนดูดิ แค่เนี้ยไอ้ที่เรากูวิ่งเข้าไปนี่ <laughs> โดนจับมาน่าใช่นะ แต่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แค่นี้ก็จะมี co-stream คนอื่นนะแบบว่าฝั่งนี้ก็ไม่รู้ประเทศอะไรบ้างนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันหมด ส่วนเทนทาลิกก็น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นึกว่าจะได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเหลืออาจจะแบบ ซนนิดนึงแล้วก็เดินไปดู ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้ก็จะเริ่ม stream นะครับ ก็นะครับพี่กาพี่เอฟและพี่โปเต้นะครับผมสวัสดีครับ เหลือพี่โปเต้นะครับน่าไปไปไหนก็ไม่รู้ ก็ พร้อมลุย อุ้ย
เชี่ยมันของจริงจัด โอ้ยวิดีโอเอาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย โอ้ย ยังไง ยังไง เจเจ ฟังฟังฟังนู้นฟังนู้น บอกมาครับเมื่อกี้ครับผม ต้องออนเราต้อง
เป็นปืนสำคัญจริงๆนะวิน วินนั้นจอห์นโมเทสมาเลย ถ้าจีโอได้แบบนี้จริงๆนี่จะเป็นที่พูดถึง พลิก ได้หรือเปล่าครับขวาปิดเกมทิ้งกันลง
เฮ้ยลุมดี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 
เป็นบัคขึ้นมาเหมือนกัน
อย่า โอ้บราเดอร์
ได้ครับถ้วยใบนี้เป็นของเขาในค่ำคืนนี้ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับบรรยากาศในงาน Masters Bangkok นั่นเองนะครับ บอกเลยว่างานสนุกมากตอนจบ Grand Final นี่คือเวอร์มาก มางานจนเหนื่อยและลืมถ่าย outro นั่นเองนะครับ ก็ออกมาแล้วเจอ Rioter ขอสัมภาษณ์พอดีก็เอาคลิปนี้เป็นคลิปจบแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคน enjoy กับคลิป vlog ในรอบนี้นะผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วย Road to หนึ่งแสน follow แล้วทุกคนคิดไงกับ Masters Bangkok ในรอบนี้ก็อย่าลืมพิมพ์มาใน comments เราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ